สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ใครที่ไม่เคยมาตลาดโรงเกลือ ผมจะพาดูชมบรรยากาศในตลาดโรงเกลือนะครับ เขาบอกว่าเป็นตลาด การค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่จริงหรือไม่ใหญ่จริงหรือไม่เตรียมเข้าไปดูในด้วยกันนะครับ ตลาดที่สามนะครับเขาบอกว่าชื่อว่าตลาดตลาดนววันนะ เป็นเจ้าที่สาม อันนี้รถ เช่าครับ <laughs> มันใหญ่เขาเช่ารถดูเอา <laughs> อันนี้เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าตลาดนววันนะ บางคนเขาก็ไม่อยากให้เห็นหน้านะครับ ก็เหมือนกับว่าอายกล้องหรือ อะไรสักอย่าง อ่าเขาก็หลบอยู่บางคนก็ สู้กล้องออกกล้องอันนี้เป็นตลาดนววันนะ ตลาดเขาจะเป็นยาวๆแบบนี้ ก็มีล็อกทางเดินเกือบเกือบเกือบร้อยเมตรนะแต่ละล็อกแต่ผมไม่เดินเข้านะครับล็อกแบบ ถ้าเดินไม่ไหวเอาเอาแต่เมนกลาง จะให้ดูเมนกลางตลาดอันนี้ตลาดนววัน คลิปนี้ก็อาจจะได้ดู ดูคลิปแบบนิ่งหน่อย เพราะว่าเข้ามากดหมวด ระบบกันสั่นไหว <laughs> คลิปก่อนผมไม่ได้กดเนี่ยตลาดนี้ก็ของขายเยอะนะ เป็นตลาดที่สามที่อยู่ในโรงเกลือ เนี่ยเขาก็ก็ก็มียาวยาวถึงด้านโน้น แต่ส่วนมากตรงกลางจะเป็น ที่คัดแยกของหรือที่เก็บนะ ที่เก็บจะไม่เดินเข้าไป แหล่งรวมเสื้อผ้า อันนั้นก็เหมือน คล้ายๆกับชุดทหารนะ มาที่เดียวหาได้หมด จะเห็นรถที่เขาเช่าดูเสื้อผ้า เดินไม่ไหว เดี๋ยวผมจะดูอันนี้ผมมาเย็นก็เริ่มเก็บ ก็เริ่มเก็บของแล้วก็มีครับ อืม ผมผมก็ลืมบอกไปว่า ตลาดที่นี่คนคนมันจะเยอะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาวันธรรมดา ส่วนมากเสาร์อาทิตย์คนมันจะมาซื้อของเยอะกว่า เนี่ย แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะผมจะไม่เดินเข้า เนี่ย เขาบอกว่าผมใช้กล้องสามใบ เนี่ย ผมผมจะไม่เดินเข้านะ เดินเดินรอบกลาง อันนี้ของผู้หญิงครับมาเห็นบอก ถ้าผู้หญิงมาเขาก็คงเลือกเป็นนะฮะ เยอะ ครับ เป็นตลาดตลาดแต่ละตลาดของเขา นี่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็น่าจะมีครบครบ กางเกงแบบแบบที่ผมใส่ผมที่จริงผมก็ชอบแบบนี้ มีทั้งแบบของผู้หญิงผู้ชาย เดี๋ยววัน วันกลับวันเดินดู อืม ร้านเขาปิดผมมาเย็นแล้วนะครับนี่ใกล้ใกล้หกโมงแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันธรรมดา ตลาดที่นี่เขาก็เหมือนที่อื่นแหละครับ ส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ เนี่ยเขาส่งของก็จะมี มาสั่งของแล้วก็ ก็จะบอกที่จอดรถแหละเขาก็เอาไปส่งอะไรประมาณ นี้ เขาจะเอารวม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 เสร็จแล้วเขาก็ จะมาเอาทีเดียวอะไรประมาณ อันนี้ตลาดนววันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินทะลุไปอีกที่เลย จะให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ ใหญ่จนก็บอกว่า ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับ ผมเคยไปแม่สอดมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ อันนั้นก็ทางฝั่งพม่าเขาก็มารับของออกไปขายบ้านเขาเหมือนกัน นี่ คือส่วนมากเสื้อผ้านี้ฝั่งเขมรเขาไม่ค่อย เอาเข้านะเพราะว่า มีแต่ เขาแหละเอาของออกมาขายส่วนมากของบริจาค เนี่ย ตรงที่ผมเดินออกมามันส่วนมากมันจะเป็นเสื้อผ้านะฮะ แต่ถ้าไปทางนี้มันจะเหมือนเหมือนเนี่ยนะ เหมือนของจักสาน อืม อันนี้เป็นตลาดอะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ อันนี้เขาเขาจะมีเป็นล็อกอันนี้ที่ผมเดินออกมาคือตลาดธนวันนะ แต่แต่ อันต่อไปมันเป็นตลาดอะไรไม่รู้ เป็นตลาดที่สี่เอาง่าย มาตลาดนี้ของขาย จะออกแนวแนวนี้ครับเหมือนของเกี่ยวกับเกษตร เครื่องจักสาน อะไรประมาณนั้นเสื้อผ้าก็น่าจะน้อยฮะ ให้ดูดูเลย เนี่ยเขาก็จะมีเป็นล็อกเหมือนกัน
นี่ก็มีเด็กนะคะ
เขาก็จะมีเป็นล็อกเหมือนกันแบบเดียวกันนะครับแต่ว่า ผมจะไม่เดินเข้าไปเขาบอกว่าของใช้ในครัวเรือนเกงมือสองเกงยีนชุดทหารของเด็กเล่นเนี่ย ผ้าใบเสื่อเสื้อหนังอาหารแห้งกางเกงมือสองผมจะไม่เดินเลาะเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกัน ฝั่ง ก็เหมือนตลาดทั่วไปเลยครับแต่เป็นโดมโดมโดมแยกของใครของมัน แต่ฝั่งซ้ายนี่ไม่น่าจะเป็นของธนวันแล้วนะครับ น่าเป็นอีกตลาด นะตลาดอินโดจีน ทางโน้นเดี๋ยวถ้าผมเดินไปไหวผมจะเดินเลาะ เลี้ยวซ้ายไปนะครับเพราะว่า หลุดออกจากนี้ไป ตามซอยนี่ ของขายเยอะมากแต่แล้วแสดงว่าทางนี้ ลูกค้ามามาเดินเยอะกว่า เยอะกว่าด้านโน้นนะ น่าจะเป็นด้วยเรื่องที่จอดรถนี่นะครับ ที่จอดรถมันว่างเยอะทางนั้นล็อกที่จอดรถ ขังไว้เป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อก ฝั่งโน้นก็ปอยเปตกัมพูชา ของเราทำไมไม่มีตึกสูงอ่ะ บางคน เขาก็อยากรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะทำไมเราไม่สร้างตึกสูงแบบนี้ ก็คือมันเป็น ตลาดที่แบบไม่ถาวรนะครับ น่าจะเป็นตลาดชั่วคราวเช่าพร้อมที่จะไล่โดนรื้ออะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่มีที่ อะไรเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าจะเดินทุกล็อกไม่ไหวนะฮะ ให้ดูเมนกลางอย่างเดียว เนี่ย ดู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  เนี่ยแต่ละล็อกแต่ละกลุ่มนี้กางเกงยีนเยอะมากนะ นี่ อ่านี่เกี่ยวกับ เสื้อผ้าทหารสหรัฐ นะครับ เยอะขนาดไหน ถ้าใครมามาที่เดียวก็ได้หมด กลุ่มนี้จะเป็นออกไปเสื้อผ้าแบบนั้นนะ เหมือนทาง อเมริกัน ชนเกี่ยวกับชุดลายพรางเหมือนจะเหมือนทหารนะ เนี่ยทางทางนี้เขา ที่เขาเล่นเขาเล่นลูกขนไก่นะครับตอน ซีเกมที่เขมรเขามีกีฬาช็อตคอกเนี่ยนะ ก็เตะเหมือนตะกร้อ <laughs> ดู ดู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  อันนี้ผมมาถึงด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะไม่สุดนะ ให้ดูทาง ทางนั้นเป็นตลาดธนวันนะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปด้านซ้ายผมก็ไม่รู้แต่ตลาดอะไรเดียว จะดู นี่เป็นเสื้อผ้าเกี่ยวของทหาร อันนี้ถ้าจะเดินล็อกอย่างนี้ คงเดินไม่หมดนะมันจะเดินแต่เมน เมนกลางให้ดู ส่วนมาก ส่วนด้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าแบบของ ทหารนะ เป็นส่วนมาก ของที่มาวางขายก็น่าจะเป็นแบบ นั่นแหละครับของมือสอง เขาบริจาคมา พวกนี้ก็ไปเหมา ไปเหมาแล้วก็เอามาขาย นะครับทางนู้นก็มีแต่ถ้าผมจะเดินไป ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะหมดนะครับ เพราะมันมีมีหลายล็อก อาจจะสุด สุดแค่ แค่ล็อกนี้ เนี่ยเดินนี่จะชั่วโมงเลยนะครับยังยังไม่จบขนาดผมไม่เดินล็อกล็อกอย่างนี้นะครับเดินเดินแต่เส้นเมนกลางนะครับ เนี่ย